Porsche 911 คือรถสปอร์ตที่ผสานประวัติศาสตร์ความภาคภูมิใจและสมรรถนะขั้นยอดเยี่ยมเข้าไว้ด้วยกันอย่างแท้จริงรถรุ่นล่าสุดอย่าง 911 Generation 992 ได้ยกระดับทุกด้านทั้งในเรื่องของสมรรถนะความสบายและดีไซน์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากพละกำลัง รุ่น Carrera S 4S มาพร้อมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบเทอร์โบคู่ 3.0 ลิตร โดย Carrera S รุ่นปัจจุบันให้แรงม้าราว 450 HP และแรงบิดสูงสุดประมาณ 530 นิวตันเมตร สิ่งที่น่าประทับใจคืออัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง เพียงประมาณ 3.7 วินาที และความเร็วสูงสุดมากกว่า 300 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งทำได้แม้ในรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นเทอร์โบ ก็รู้สึกได้ถึงความแรงที่มาเต็ม แต่ความสนุกของ 911 ไม่ได้อยู่ที่แรงหรือความเร็วเพียงฝ่ายเดียวครับ สิ่งที่ผู้รีวิวหลายคนชื่นชมคือ การขับขี่ที่ balance ได้ดีเยี่ยม ขับเร็วบนถนนภูเขาได้ดีขับใช้งานประจำวันที่เมืองก็สะดวก สบายไม่แข็งกระด้างเกินไปช่วงล่างระบบขับเคลื่อน รุ่น 4S ให้การยึดเกาะที่มั่นคงแม้ในโค้งสูง และเมื่ออยู่ในโหมดขับขี่สบายก็สามารถลดเสียงลดแรงสะเทือนเพื่อให้ขับขี่ได้โดยไม่เหนื่อยเกินไป ดีไซน์ก็เป็นเสน่ห์หลักของ 911 เส้นสายยังคงจดจำได้ในทันที DNA ของ 911 ไฟหน้าเลดใหม่สมรรถนะแอโรไดนามิกที่ได้รับการปรับแต่ง ตัวถังที่กว้างและลดแรงเสียดทานอากาศ CD ประมาณ 0.29 ถึง 0.30 ช่วยทั้งในเรื่องความสวยงามและประสิทธิภาพ ภายในเน้นวัสดุคุณภาพสูงเบาะปรับไฟฟ้าหลายทิศทางมีระบบหน้าจอสัมผัสควบคุมสื่อสารภายในรถ ความทันสมัยของระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay Android Auto จุดที่หลายคนเผยว่า โดนใจ คือ 911 คือรถที่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถแสดงโชว์เท่านั้น มันสามารถขับได้ทุกวันเดินทางไกลขับในเมืองขับโค้งบนเขาสลับโหมดยืดหยุ่นสูง ขีดขีดขีด ถ้าต้องสรุปในแบบรีวิวสนุกบวกน่าติดตาม มากกว่าถ้าคุณอยากได้รถที่แรงจนขนลุกแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูสบายและสามารถใช้ในชีวิตจริง Porsche 911 คือคำตอบ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถสปอร์ต มันคือยานยนต์ที่ให้ประสบการณ์ทั้งอารมณ์ ความตื่นเต้นเมื่อกระทืบคันเร่ง และความภูมิใจเมื่อมองเพียงแค่รูปทรง เสียงเครื่องยนต์ที่ห้องโดยสารลายสายออกแบบที่ผ่านกาลเวลาวัสดุภายในที่พิถีพิถันทุกจุดเล็กจุดน้อยเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อให้สัมผัสว่า คุณกำลังขับรถในฝัน แม้จะมีราคาสูงมีค่าบำรุงรักษาแต่สิ่งที่คุณได้กลับมานั้น สมรรถนะครบครันความเป็นปรากฏการณ์ของตำนาน มัน คุ้มค่า อย่างที่หลายคนบอกไว้ ขีดขีดขีด ถ้าคุณอยากผมสามารถเขียนรีวิวรูปแบบที่ดึงดูดเฉพาะสำหรับตลาดไทยเลย เน้นความเหมาะสมกับถนนที่จอดรถและอื่นๆ คุณสนใจไหมครับ